แล้วจะหมุนทำไมเริ่ม ดี1 2ได้ไหม1 2ได้ไหม ถูกต่อยืนเตะต่อ สวย หยุด เรียกถูกต้องหนูจะไปเหวี่ยงอย่าไปเหวี่ยงไกลๆเหวี่ยงไม่ได้ไหมเนี่ยมือแตะเตะได้ถูกต้องแล้วยืนไกลๆเตะได้ไหม ทำอะไรเริ่มไปเถอะ ดีเนาะ1 2ได้ไหมปิน1 2ไม่ต้องวางขาได้ไหม ถูกไม่ต้องวางขา ไปเตะตัวไปก่อนเตะตัวไปก่อนเขาเรียกยืน ต่อครับ ดีต่อ สวย เอาไปไหวเตะตัวไปก่อน มือกันด้วยเดี๋ยวหนูเตะตัวไปก่อนเขากันตัวก่อนค่อยเตะหัวอะไรไหมใกล้ๆมันยิงใกล้ๆเนี่ยมือแตะเงี้ยหนูเตะหัวเลย เนี่ยมือแตะก่อนหนูจะไปเตะข้างนอก อินไซด์เขาต้องแตะแล้วเตะเอามาเข้ามาข้างใน เริ่มไหม อ๋อเฮ้ยลอยเขาเตะทำไมเตะตัวก่อนต่อ ขึ้น แล้วแตะต่อกินออกนอกสนามนะอย่าออกนอกสนาม ดีปีมีอะไรมีแค่ต่อดีถูกกระแทกขาดีกระแทกแล้วเข้าไป ใช่ เริ่ม ต่อ ใกล้ๆดิ ดีต่อคอยเตะเราคลิกไปก่อนลูกหนูจะเข้าไปก่อนเตะ เตะพยายามเตะเราไปก่อนเตะแล้วค่อยเข้าหนูจะวิ่งเข้าไปไม่ได้เอาขาไปก่อนเริ่ม ขาไปก่อน ขึ้น ถูกให้เขาถอยยาวได้ไหมเริ่มไหม10 วิ 10 9 8หนูเห็นเขายกขาจะถีบไหมซึ่งจะเขาถีบทำไมอ๋อ7ดูระยะด้วย6 5ไปต่อ 4 3อย่าล้มเยอะต่อเร็ว5 วิ 4 3 2ขึ้นหัว 1ขึ้นมา โอเคโอเคเตะได้ถูกต้องงั้นคอยเตะ ยิ้ม